สวัสดีครับทุกท่านครับ ที่แวะเข้ามาชมคลิปนี้ นะครับ หลังจากที่ผม ทำกายภาพบำบัดมาต่อเนื่อง ผมก็เริ่ม มีอาการดีขึ้น นะครับคลิปนี้ก็เลย จะให้ดูวิธีการออกกำลังกายด้วยตัวเองนะครับ ก็จะอยู่ในราวไม้นะครับ ก็ทำการ วอร์มก่อนนะครับ ยืดหยุ่นกำลังแขนนะครับ ราวไม้ก็จะมีหลายระดับนะครับอันนี้ระดับต่ำสุดก็อยู่ประมาณเอว นะครับ เราก็จะยก แขนขึ้นหน่อย ครับอันนี้ก็จะได้ แรงหัวไหล่เพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่ามันสูงขึ้น มันก็จะมีระดับที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ครั้งแรกเลยก็ จะจับระดับที่สูงขึ้นไม่ได้หรอก เพราะมันยก แขนไม่ไหว มันก็แค่จับได้แค่ระดับเดียวครับ เนี่ยระดับนี้แหละแต่ก่อนก็จะจับได้แค่ระดับนี้ระดับเดียว พอคลายเส้นได้บ้างแล้วก็หัดเดิน นะครับ บิดเอวครับบิดเอว กว่าจะได้ภาพนี้มาก็ใช้เวลานานอยู่นะครับ เพราะว่ามือผมก็ยังหงิกอยู่ตั้งกล้องก็ ลำบากอยู่นะครับ พยายามทำให้ ทุกท่านได้ดูนะครับ กระโน้มตัวไปด้านหลังแบบนี้ ครับ เอวมันติดครับ สังเกตดูว่าเอว น่ะ หัวเข่าด้านขวาของผมมันจะมีปัญหามาก ครับพอนั่งเข้าไปเสร็จปุ๊บมันจะเอียงเอียงนะครับ แต่ของก็เป็นมากกว่านี้ครับ แต่ตอนนี้มันเริ่มดีขึ้น ครั้งแรกเลยก็จะใช้แรงจาก ไหล่นะครับมาเกี่ยวกับไม้เอาไว้เพราะว่า ขาเราไม่มีแรงที่จะยกตัวขึ้นนะ เราก็ใช้แรงไหล่นี่แหละครับ ในการดึงก่อนนะครับ พอฝึกไประยะหนึ่ง กำลังขาเราก็จะมี นะครับ เนี่ยหัวเข่าผมก็ยังมีปัญหาอยู่ ตั้งแต่เอ็นร้อยหวายด้านขวานะครับผมก็ยังตึงอยู่ นะครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ปกติไม่เคยบอกเลยนะครับ ว่าให้กดไลค์กดแชร์ <laughs> เพราะว่าไม่รู้จะได้ทำคลิปต่อหรือเปล่า เอนไปด้านหน้าครับ เพื่อให้ เส้นเอวด้านหลังมันยืด ผมก้มยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าเส้นมันยึดนะครับ แต่ก็ดีขึ้นเยอะนะครับ หลังจากที่ทำแบบนี้นะครับ มันก็รู้สึกได้ ด้วยตัวเองนะครับ ว่ามันมีการยืดหยุ่น นะครับ สำหรับผู้ป่วยนะครับ หลายๆท่านที่ พอจะขยับ ร่างกายเองได้ก็ลองไปทำดูนะครับ อย่ารอแต่ให้ คนอื่นมานวดนะครับ ตอนไหนพอทำได้ก็ทำนะครับ สายเอวสายสะโพก นะครับเพื่อให้ข้อต่อตรงเอวตรงสะโพกมัน มีการยืดหยุ่นมีการผ่อนคลายนะครับ ก็ทำเท่าที่ทำได้นะครับ แต่ก่อนผมทำแบบนี้ไม่ได้ นะ ถ้าหลายๆท่านได้ดูคลิป เก่าๆก่อนหน้าโน้นนะครับก็จะได้รู้ว่า ผมก็คือเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ขยับมาได้ปีขยับไม่ได้ปีกว่าๆนะครับนอนติดเตียงอย่างเดียว เกือบ2 ปีนู่นแหละครับ นี่ก็แวะชมเอานะครับ การดันตัวไปข้างหน้าแบบนี้มันจะช่วย ข้อเท้าที่หงิกนะครับปลายเท้า นิ้วเท้าหงิกงอนะครับมันดีขึ้นนะครับ เพราะว่านิ้วเท้าด้านขวาของผมมันหงิก แล้วผมพยายามใช้แรงตัวของผมนี่แหละกด ให้มันยืดหยุ่นนะครับ ก็ช่วยได้เยอะอยู่ ก็ช่วยได้เรื่อยๆนะครับไม่มีปัญหาอะไร บิดซ้ายบิดขวา ตามภาษาเรานะครับ อยากจะทำ แบบไหนก็ทำเอา มันจะได้ ฟื้นฟูไปในตัวเนาะมันจะได้หายไวๆ คาดว่านะครับคาดว่า แต่ผลลัพธ์ที่ผมทำแล้วมันก็ดีขึ้นมากนะครับมันดีขึ้น นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามนะครับแล้วก็ คอยให้กำลังใจ กันมาโดยตลอดนะครับ มีทั้งคอมเมนต์ แนะนำกันมาก็มีเยอะแยะนะครับ เอ็นมันยึดตรงหัวเข่านะครับ มันก็จะมีปัญหาเห็นไหมครับ มันก็จะโยกโยกหน่อย แต่ก็ดีขึ้นเยอะอยู่ เดี๋ยวภายภาคหน้านะครับถ้ามีการ เคลื่อนไหวยังไงหรือมันดียังไงก็ผม ก็จะทำคลิปอื่นๆมาให้ดู ขาดแต่กำลังใจแล้วตอนนี้ครับ ผู้ชมน้อย <laughs> นะครับ คนติดตามก็น้อย นะครับ ก็อย่าลืมนะครับถ้าว่ามีประโยชน์ก็กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้หน่อย นะครับเพื่อ สักครั้งหนึ่งจะได้มีโอกาสทำใหม่ นะทำวิดีโอ มาให้ชม เผื่อมีการเปลี่ยนแปลงอะไร ที่ดีขึ้นนะครับ เนี่ยนิ้วมือผมยังหงิกๆอยู่นะครับเห็นไหม นะครับ ก็ฝึกเดินครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ทุกๆท่านที่ คอมเมนต์มานะครับผมก็จะพยายามตอบ พยายามเล่าประสบการณ์ที่ผมเจอมานะครับ ให้ได้รายละเอียดได้มากที่สุดนะครับ อันนี้ณปัจจุบันนะครับ ผมก็เดิน walker แบบนี้ได้แล้วนะครับ แต่อาการเกร็งๆก็ยังมีอยู่ นะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ อย่าลืมนะครับว่าภาพ และเสียงที่ผมพูดอยู่นี้ คือเสียงจากผม เป็นผู้ป่วยเองนะครับ เป็นผู้พิการมาเอง นะครับ ผมไม่ใช่คุณหมอนะ ครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับผม สวัสดีครับ